มาปะ ระเบิดแฟลช เข้าตู้คาบต่อ อันนี้หนึ่งที อ้าวเปิดตู้ปุ๊บเตรียมตัวน้องสามสองหนึ่งแทงหลัง ระเบิดแฟลช เลือดเดือดเข้าตู้ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากนะครับ ขอบคุณครับ มานะครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านกระท่อมโลหิต ปา let's go ลุยกันดีกว่ากับ Leon S. Kennedy ที่น้องๆบอกว่าถ้าเล่นตัวนี้แล้วจะเป็นคนเจ้าชู้นะครับ ซึ่งผมมาเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างอะ เวลาที่คนที่ไม่ได้เจ้าชู้นะครับมันเล่นยังไงมันก็ไม่เจ้าชู้ครับทุกคน มาถึงเราก็ปั่นไฟก่อนเลย เลือกเครื่องใดแล้วเราจะอยู่เครื่องนั้นจนกว่าเครื่องจะเสร็จ เราจะไม่เปลี่ยนใจเด็ดขาด เฮ้ย ทำอะไรครับเพื่อน แถวนี้ไม่มี killer หรอก อย่ามาแอบมอง แล้วโดดไปกันหนึ่งที สวัสดีครับ แล้วข้ามหน้าต่างตามไปแล้วไง อ๋อ ไม่พับมีอีโก้ ต้องพับแล้วล่ะ มัน เฮ้ยไม่ไกลจัง หลบ อืมโค้ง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  โค้งโค้งไปต้มโค้งเลยนะครับสตันไม้ไปหนึ่งที ยังไง โอ้พี่แกจะโค้งเกิน แล้วผมจุกไง ลีออนเอ็ดคาเนดี้ เล่นแล้วไม่เคยเจ้าชู้กระทืบไปแล้วฉีกวนกลับแบบด่วนๆโอ้โหไม้อยู่อย่างไกลอย่าละ เราจะแกล้งขึ้นไปอยู่บนเสาก่อนนะครับเพราะว่าเราจะอยากมีแทงหลังไว้ใช้ วันนี้เราจะโชว์แบบ แทงหลังระเบิดแฟลชเข้าตู้สตัน
ใจเองตัวเอง
ระเบิดแฟลชเอ้ยเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่อยากใช้แทงหลัง ขอไปปั่นไฟเก็บระเบิดแฟลชสักสองชาร์จก่อนได้ไหม โอเคเหมือนคิดว่าไม่ตามกันเรารีบจุ่มนะครับทุกคน เจซีถึงนายไม่ผิดนายก็ต้องโดนอยู่ดีอะแล้วผมเข้าตู้ครับคาบระเบิดแฟลชมาเลยหนึ่งลูกมีให้เห็น แล้วเราไปปั่นบ้านเล็กดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราติดไม่รู้ตัวนะครับ killer มีโทเทมไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเราต้องปั่นในจุดที่ดีที่สุด อ่ะปั่นเลยแล้วกัน เก็บระเบิดแฟลชอีกสักหนึ่งลูกพอเรามีสองลูกปุ๊บเดี๋ยวเจอ combo ผม แทงหลังระเบิดแฟลชเข้าตู้ stun ระเบิดแฟลชเข้าตู้ stun อีกหนึ่งทีเรียกได้ว่าถ้า combo เราจบ loop เนี่ยสามารถ stun ฆาตกรได้ถึงห้ารอบเลยนะทุกคน ซึ่ง มันจะโคตรเทพเลยถ้าทำติด แต่ต้องมารอดูว่าจะติดหรือเปล่า อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหเลยเห็นหน้าขาวๆทาครีมนาราบูทบูทมาแน่นอนขาวขนาดนี้ สงสัยสั่งจากร้านค้าออนไลน์ น่าจะเป็นร้านมอแน่นอน ใช้แล้วเห็นผล แล้วเราแอบมาปั่นไฟต่อนะครับโอ้มีคนดึง เจ ซี ไปแล้วเรียบร้อยครับผมงั้นเราก็ปั่นไฟยาวๆแบบไม่ต้องรู้สึกผิดหรือว่าจะลอง อ่ะลองก่อนละกัน วิ่งไปบ้านเล็กเลยครับเจ้านี้ ขอแค่เพื่อนอย่าขโมยระเบิดแฟลชผมก็พอ ขอร้องได้ไหม โอเค วางทิ้งเสร็จแล้วเราค่อยๆเข้าตู้ครับทุกคน คาบระเบิดแฟลชแล้วก็ออกจากตู้ให้ไว อ่าแค่นี้เราก็จะมีระเบิดแฟลชสองลูกแล้วในมือหนึ่งลูกแล้วก็ที่พื้นอีกหนึ่งลูกเฮ้ย เหมือนใครเดินผ่าน เหมือนจะมีคนเดินผ่านแวบๆ แต่อย่าไปคิดมากอาจจะคิดไปเอง อ่าแล้วผมกำลังจะได้ระเบิดแฟลชอีกหนึ่งลูก อ่าเรียบร้อยเพื่อน regroup ไหม อ่า regroup ก่อนใจเย็นๆไม่ต้องรีบ คือเราเป็นคนคนไทยอยู่แล้วคนไทยเขาใจเย็นๆนะเรารักกันอยู่แล้ว ช่วยกันได้เราก็ช่วยนะครับอ่าเรียบร้อยน้องพี่เอาจนหายเสร็จละ แล้วเราก็ปั่นไฟต่อจนเสร็จอีกหนึ่งเครื่องเพื่อนอย่าขโมยระเบิดแฟลชพี่ก็พอ โอเค แล้วผมไปรับ damage แทนเพื่อนไหม Come on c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 ome on แล้วผมแกล้งล้มไงจริงๆผมอยากใช้แทงหลัง มันคือหนึ่งในแผนแต่เหมือน killer เขาจะ run ต่อไม่ยอมอุ้มผมไปแขวนแล้วซวยแล้วไงเพื่อนล้มไปอีกหนึ่งเฮ้ย อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะ คือจริงๆตามแผนคือผมต้องโดนคนเดียวดิ เพื่อนมาโดนด้วยแบบนี้แปลกๆแล้วตัดสินใจมาอุ้มผมไงเข้าแผนเข้าแผนได้อยู่ครับทุกคน เข้าแผนอยู่เดี๋ยวรอเพื่อนมาดึงปุ๊บผมวิ่งไปเข้าตู้ แค่นั้นแหละคม รอดู เฮ้ยมาแล้วไง เพื่อนมาแล้ว เจ ซี คนดีคนเดิมพี่เขากลับมาแล้วครับ เอาเลย เจ ซี ขอบคุณครับผมไปเลยไปเลย เจ ซี พี่จะโชว์ step step เด็กวัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมขอร้องขอร้องเข้าตู้ อ่าโดนแล้วหนึ่งดอก สมัยนี้ต้องโดนก่อนไหมหนึ่งดอก แทงหลังคมๆระเบิดแฟลช เข้าตู้ ครับ คิดว่าเปิดแต่ผิดตู้ไง หงิ่งไปหนึ่งทีเข้าตู้ เก็บ เข้าอีก เรียบร้อยสองสามสี่ดอกอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบดีไม่ทัน <laughs> กำลังจะสตันอีกหนึ่งดอกโอ้โหจะได้ครบหก เกือบคมแล้ว มาแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านโรงแสดงการบำบัดไง แล้วขอแก้มือหน่อยแล้วตอนนี้สุ่มมาเจอกับน้องนนท์เฉย <laughs> เชื่อคนดี <laughs> สุ่มมาเจอคนกันเองเพราะว่าเราคือคนบ้านเดียวกันเฮ้ยเสียงแบบนี้ชัดเจนเลย โอ้กระสือ ดิฟหน่อย อ๋อดิฟหน่อยดิฟหน่อย น่าพ้นไม่โดน ละวน สเต็ปวน <laughs> พับลงหน้าห้าวินาทีครึ่งแล้วไปเลยไม่โดนอ้วกโชคดีสุดๆเฮ้ยแล้วโดนแล้วไงโอ้ไม่น่าไปติดประมาทกับเขาเลย เรียบร้อยรอบนี้คิดว่าน่าจะถอดหัวมาหาแล้วล่ะ โอ้เลื้อยมาตะไกลไส้กระสือแล้วผมโดด อาจารย์อี แล้วผมโดดอีกหนึ่งที สวัสดีครับ ว่าไงครับคุณกระสือ ว่าไงครับว่าไงครับ โดดคิดว่ากำลังมุด จังหวะนี้ แล้วผมมาโดดหน้าต่างนี้ต่อโอ้จูกระสือแต่ตาแรกเลยเหรอ คนแรกไม่ใช่ตาแรก โดด โอ้หนึ่งแผลเรียบร้อยมีปัญหา แล้วหน้าต่างกั้นไปแล้วนะครับตอนนี้ เราจะเอาไงกับเขาดี กระสือมีดงมีดิฟ พับล่วงหน้าเลยเอาสตันไปหนึ่งที เฮ้ยยังไล่อยู่ ยังไล่อยู่แล้วตอนนี้ผมติดห้ามฮิวครับทุกคนแล้วผมพาวนไม้แผ่นเดิม วนเวียนเวียนวนวนเอ๋ยวนเวียน ยังไงใส่หัวมาแล้วแล้วผมไปเลยครับไก่ปูฉี่ก่อนเลยอืมไปแล้วนะครับเจอกัน แล้วผมโดดหน้าต่าง โอเค ได้อยู่ แล้วฉีกไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วจังหวะนี้ ยัง ไม่โดดวัดใจ <laughs> แล้วเตะวัดใจไงแล้วไปแล้วสองเครื่องแล้วผมยังจุกต่อเอาแต่เหมือนคิดเลยเขาไปเจอน้องนนท์ เอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยแล้วเขาเห็นว่ะทุกคนคือเลยเขาดัก เขาซุ่มโจมตีอยู่ ซ้ายขวาไปจังหวะนี้ ทางไหนก็ได้ แล้วเขาเห็นเพื่อนเหมือนกัน <laughs> เห็นทุกคนเฮ้ยตอนนี้แย่ละ ซ้ายขวาโดนกันทุกคน แล้วติดอ้วกกระสือกันทุกคนแล้วจังหวะนี้ไม้ไม่พับหนึ่งแผลโอเคโดนกันหนึ่งแผล โอ้โหอุ้มครับแต่ว่าหันหน้าเข้าหากำแพง อาจจะฉายยากนิดนึงแต่ว่าอย่างน้อยผมจูไปแล้วสองเครื่อง ก็ถือว่าคมแล้ววันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าผมยังไม่ได้จับเครื่องปั่นไฟเลยนะทุกคนมันไม่ใช่แบบนี้ดิวะแผนของเราอะ แผนของเราคือเราไปนั่งปั่นไฟ เก็บชาร์จระเบิดแฟลช เสร็จแล้วก็เอาระเบิดแฟลชสามลูกมายัดใส่หน้า killer แต่มันไม่ใช่แบบนี้ เอาพี่ลงไปด่วนๆเลยครับน้อง พี่ต้องการฮิว ทันปะ ผมว่าไม่น่าทันว่ะทุกคนไปดีกว่า แยกย้ายกันก่อน เจอกันครับผม พี่ไม่อยากเจอ killer น้อง ใครก็ได้รับมือแทนที แต่เหมือนคนใดที่ถูกเจียวหรือก็คือคนเดียวที่ถูกใจ จะเป็นผมวะ เขาก็ต้องใส่หัวมาก่อนแล้วผมหลบอ้วก หลบดีๆหลบอ้วกอ๋อ อ้วกมันกระเด็นอะ อ้วกมันกระเด็นกระเซ็นเข้าตาแล้วผมพับไม้เซฟ มาแล้วไงถอดหัวมาละ แล้วจิวที่เดิม จะรอดหรือเปล่าวะทุกคน กับมุมเดิมๆมุมอร่อยกระทืบไม้ไปก่อนแล้วพี่ไป พี่ฉีกยาว โอ้ถอดมาอีกแล้ว พี่แกก็เอาจริงเกิน เข้าตู้ มันต้องใช้แล้ววะทุกคน มันต้องใช้แล้วเกมมันบีบบังคับ แล้วผมฉีกต่อ ฉีกต่อแบบไม่รอแล้วนะ ไปแล้วครับฉีกยาวฉีกยาวโอ้ถอดหัวตาม พี่แกยังคงแคน สงสัยช่วงนี้หมอให้งดน้ำงดอาหารเป็นเวลาเจ็ดชั่วโมง ก็เลยแคนนิดหน่อยแล้วโดดหน้าต่างทัน โอ้ย ตรงนี้มีหน้าต่าง โอเควนเข้าห้อง แล้วโดด ระบงระเบิดแฟลชคงไม่ได้ใช้แล้ววันตอนนี้ทุกคนผมจะหนีไปปั่นไฟแล้วก็หายตัวเข้ากลีบเมฆดีกว่าเหลืออีกสองเครื่องสุดท้ายไม่ใช่เรื่องแย่แต่เหมือนพี่แกเขาจะวนกลับมาหรือเปล่าโอเคไม่มาครับไล่เพื่อนยาวเพื่อนล้ม แล้วผมไปแล้วผมหนีไปปั่นไฟแล้วไม่ไหววะ คือเริ่มมายังไม่ทันได้จับเครื่องเลยดูดิชาร์จระเบิดแฟลชผมยังไม่ได้ขึ้นสักแบบสักขีดอะ สักขีดก็ยังไม่มี มาถึงผมโดนคนแรกเลย สังคมมันบีบบังคับครับทุกคน แล้วผมค่อยๆย่อง เนียนไว้ก่อน เสียงอะไรอยู่ข้างหน้า โอ้โหชัดเจนครับ กระสือกำลังไล่เพื่อนอยู่ใกล้ๆโอ้โหเขามีล็อกเครื่องด้วยทุกคน ปั่นต่อไม่ได้นะครับตอนนี้ เครื่องล็อกอยู่ งั้นเราต้องวิ่งไปหาเครื่องใหม่ แล้วผมเข้าเครื่องไง ดีหรือเปล่าวะทุกคนแอบก่อนเดี๋ยว รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย เข้าได้จะมาไหนละรีบปั่นแล้วจุ่มสามคนแป๊บเดียวก็เสร็จเครื่องนี้ อืมแล้วเพื่อนผ่านทางกลับมาไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี อืม ตีคนปั่น แล้วผมปั่นต่อ ยังคงเนียน ปั่นไฟยังไงให้เหมือนนินจา โอเคคิวไม่หันมาสนใจครับทุกคน ถือว่าปั่นต่อได้ แล้วรีบปั่นต่อแบบเร่งด่วน มาแล้วไปดีกว่าผมไม่มีไฟฉายอะทุกคน ยังใจเย็นใจเย็น เขามากระทืบเครื่องเสร็จแล้วเขาก็กลับ แล้วผมก็จุ่มต่อเลยครับ บิดชิมครีมจุ่มนม เครื่องเดียวเครื่องสุดท้ายเครื่องที่ผมปั่นอยู่ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าตานี้น้องนนท์พกแทงหลังไว้หรือเปล่าแต่ว่า เออเพื่อนปั่นเสร็จนะผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> น้องนนท์อันนี้พี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> พี่ไม่ได้ปั่นเสร็จครับน้อง เข้าตัว โอเคเนียนอยู่เหมือนคิดว่าเขาจะไปทางอื่นครับตอนนี้ อ่าแล้วไปเจอเพื่อน แบบนี้ก็ลาก่อนเลย ลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดี ไปเลยครับผมไปหาประตูทางออกแล้วก็เปิดรอเพื่อนเลยดีกว่า ประตูนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ประตูนี้น้องนนท์เพิ่งเปิดครับทุกคน ยังไงดีครับ เราจะทิ้งเพื่อนดีไหม หรือเราจะออกไปด้วยกันอ๋อหอไม่ค่อยดีแล้ววะ นอนสอง ถ้าจะไปช่วยเพื่อนผมต้องฮิวน้องนนท์ก่อนซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเป็นพิเศษ เสี่ยงไหม ใครว่ามันไม่เสี่ยง แต่ว่าเพื่อนก็อยู่ค่อนข้างไกลอยู่นะทุกคนไปไปไปคนละฝั่งไหมน้องนนท์เราคือนักสู้ พันข้าวเหนียว สู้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 นักสู้พันข้าวเหนียวแล้วพี่ตรงไปคนไกลน้องนนท์ไปคนใกล้ รู้งานแต่ว่าจะไปช่วยทันหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงเพราะว่าเพื่อนอยู่ค่อนข้างไกลโอ้โหอยู่คนละซีกโลก อ๋อไม่ทันว่ะเพื่อน sorry อันนี้คือวิ่งมาสุดปลายเท้าแล้วนะ ไม่ไหวจริง อันนี้มีประตูปะ อ่าตรงนี้มีประตู แล้วก็สื่อมุด เหมือนจะเป็นงัดหน้าน้องนนท์เดทัด ผมไม่มีไฟฉายวะทุกคนระเบิดแฟลชก็ไม่มี ต้องแอบก่อน แล้วเพื่อนไปแล้ว ทางหลัง เพราะผมเบียดผมเบียด เบียดพัง ไม่ให้แขวน หลุดปะหลุดปะเฮ้ยหลุดแล้วตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วน้อง <laughs> พี่ทำได้แค่นี้ พี่ไปแล้วนะเจอกัน ไซโยนาระ ไฟลู เรียบร้อยคมๆ มาแล้วครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านโรงเรียนอนุบาลแบทแฮม หวังว่าตานี้จะเป็นตาสุดท้ายละ ผมไม่ไหวละทุกคน โอ้แล้วเจอกับเดอะเนิร์ดครับผม ได้อยู่ผมว่าไม่แย่มาก วิ่งหาเครื่องปั่นไฟให้ไวเลยครับ โอ้ยเสียงหัวใจมา ต้องเก็บรอยเท้านิดนึงเพราะว่าเราไม่อยากจ้าเอ๋เป็นคนแรก โอเค เหมือนจะไม่ได้มาทางนี้ครับ ถ้าเราจ้าเอ๋เป็นคนแรกนี่ค่อนข้างที่จะสวยแน่นอน อุ้ยโอเคเจอคอเด็ดครับ คอเด็ดรับมือกับคิลเลอร์อย่างเดอะเนิร์ดให้คนแรกแบบนี้ก็สบายใจได้เลย ปั่นไฟกันเลยครับทุกคน ขอแบบไวๆขอแบบเร่งด่วน เราจะได้เก็บชาร์จไปครับระเบิดแฟลช มาแล้วครับหนึ่งลูก หาตู้กันเลย ได้หนึ่งลูกแล้วเราต้องเข้าตู้เพื่อคราฟก่อนเลย แถวนี้ไม่มีตู้เลยครับเราต้องเข้ามาในบ้านแน่นอน ไม่มีนี่ไงเจอตู้ละ คราฟก่อนเลยครับทุกคน เอามาก่อนหนึ่งลูก แล้วเราก็กลับไปปั่นไฟต่อเครื่องเดิม โอเคโดนแขวนไปก่อนแล้วหนึ่งคน อุ้ยแล้วเพื่อนกรีดทำไม ปั่นต่อครับเก็บชาร์จต่ออย่าเพิ่งท้อเราต้องการสามลูก เพิ่งจะผ่านไปหนึ่งแล้วมีคนดึงเพื่อนไปแล้วเดวิดคิงลงแบบรวดเร็วไม่รู้ว่าช่วยแบบนี้หวังผลอะไรหรือเปล่า มาแล้วลูกที่สอง วิ่งไปเข้าตู้เพื่อคราฟต่ออีกหนึ่งลูก
ใจตัวเอง
ตานี้มีคนพกภาวนามา โอ้โห นั่งภาวนาแบบเงียบๆไม่บอกใคร โอเคคิดไล่เดวิดคิงอยู่ข้างล่างครับทุกคน หวังว่าเดวิดคิงน่าจะมีแทงหลัง เราต้องออกจากตู้กันครับ ไม่ได้ว่ะทุกคนผมลืมไป เรามีระเบิดแฟลชอยู่ในมือหนึ่งลูกแล้ว เราต้องมาหาตู้ที่ดี ทำเลที่ใช่ ผมเลือกตู้ตรงนี้แหละ ตู้เยอะดีแล้วเราเข้าตู้ครับคราฟระเบิดต่อ โอเค ได้มาแล้วสองลูก แล้วเหมือนเครื่องจะไม่เดิน <laughs> ตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> แคะโทเทมไฟก่อนแล้วกันเมื่อกี้เดินผ่านแล้วเจอโทเทมไฟพอดีก็รีบแคะก่อนเลยไม่รู้ว่าโทเทมอะไรน่าจะเป็น rune นะครับตอนนี้มี rune ด้วยโอเคแล้วคอเด็ดภาวนาจนเสร็จ คงทำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน เฮ้ยไม่ค่อยดีอ๋อหนึ่งแผลฟรี หนึ่งแผลฟรีเลย อยู่ดีเดินมาจ้าอี โอเคมีคนดึงเดวิดคิงลงมาแล้วงั้นผมลงไปปั่นเครื่องล่างนะครับ รีบปั่นเลยครับเก็บชาร์จต่อขออีกแค่หนึ่งลูก แล้ว combo ผมมันจะได้ ช่วย combo ผมมันก็จะได้แสดงไงถ้าครบหมดหืม ล้มสองเลยเหรอผมวิ่งไปดึงเดวิดคิงก่อนนะอยู่ข้างบนหัวใกล้ๆพี่มานะเดวิดคิง นายมีโอกาสได้เล่นต่ออ้าว เดวิดคิงไม่ได้ล้ม แต่เดวิดคิงแกล้งล้ม หลอกผม ปั่นต่อเลยครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะได้สามลูกแล้ว โอเค สามลูกครบ มาเลย ต่อจากนี้ แล้วผมจุกต่อเองไม่ต้องห่วง ได้ยินเสียงมันจะอยู่ข้างบนแล้วผมออกหลังบ้านเลยครับผมจะจุกอยู่ในบ้านนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าเวลา killer แขวนผมจะได้อยู่ใกล้ๆ จุดที่ผมวางระเบิดเอาไว้ เรายังวนอยู่ ยังวนอยู่ วนบ้านนี่แหละยาวๆ ทั้งวัน ได้ยินเสียงกำมือ เราไปก่อนเลยไปก่อนน้อง โอ้โหเกือบถึงแต่ก็ยังไม่ถึงแล้วผมวนอีกวนอยู่แค่นี้แหละ ก็มาดิ พี่ก็วนอยู่แค่นี้แหละน้อง ยกหลบ เอาละ killer the nurse เสียเชิง แพ้ทางผม แล้วเหมือนจะทิ้งเลย บอกว่าไม่ไหวถ้าไล่ไอ้นี่ต่ออาจจะยาวสามเครื่องห้าเครื่องมีให้เห็นแน่นอน แล้วผมวิ่งก็ปั่นไฟลับๆล่อๆครับเรียกความสนใจจาก killer สักหน่อย เอาเสร็จเลยเพื่อนเอาเสร็จเลย หนึ่งเครื่องเครื่องแรกของเกมสวย แล้วเดวิดคิงเหมือนกำลังจะโดนไล่ ผมลงไปซ้ำเครื่องใต้ดินต่อครับตอนนี้ เครื่องที่ผมปั่นเพื่อเก็บชาร์จ มันยังพอมีเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าอยู่ เรารีบปั่นต่อเลยครับเอาว่ะตอนนี้โมเมนตัมเกมเริ่มพลิก กลับมาเป็นฝั่งเซอร์ละ เริ่มได้เปรียบละ รีบปั่นเลยลีออนแล้วเราปั่นยาวครับเอาไปอีกหนึ่งเครื่องครับ killer เฮ้ย อยู่ในเกมพลิกอะน้อง ตอนแรกห้าเครื่องแบบโดนแขวนกันยับยับ แล้ว killer blink ไปเจอเดวิดคิงซึ่งไม่ค่อยดีครับเดวิดคิง phase สุดท้ายแล้วครับทุกคนตอนนี้ อยู่ไหนอยู่ในบ้านครับบ้านใหญ่อยู่อยู่ในโรงเรียนเลยโอ้โห แบบนี้พี่บอกไม่ได้อะน้องมันอยู่ไกลเกิน คือมาล้มใกล้ๆบ้านใต้ดินป่ะพี่ยังพอแบบพอยังพอบล็อกได้อยู่เพราะว่าเราอยากที่จะล้มมากตอนนี้ถ้าล้มปุ๊บเราจะได้ใช้แทงหลังไงแล้วเราก็จะได้เข้า combo เลย หวังว่าตอนนี้ combo ของเราจะได้ใช้นะ ขอร้องละสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคเสร็จไปอีกหนึ่ง ได้ยินแต่เสียงแต่ยังไม่เห็นตัวแล้วมาแล้วครับ killer มาละ ผมมาแกล้งล้มใกล้ๆบ้าน สวัสดีครับ <laughs> แกล้งล้มใกล้ๆบ้านได้ปะ โอเค แขวนเสานี้แขวนเสานี้แล้วใครก็ได้มาช่วยผมทีโอเคคม คม โอ้โหแต่ลากไปไกลอยู่นะ ไกลอยู่เนี่ยพี่น้อง ลากมาโรงเรียนเลยเหรอก็พอได้อยู่ไม่ไกลมาก แขวนเรียบร้อย แล้วขอใครก็ได้หนึ่งคน ทุกคน เหมือนระเบิดแฟลชผมหายไปไหนหนึ่งลูก โอ้เพื่อนขโมย โอ้ผมเจอขโมยครับทุกคนเดวิดคิงเอาระเบิดแฟลชผมไปแล้ว โอ้พี่ก็อุตส่าห์เก็บเอาไว้ตั้งนานน้อง น้องจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ เรียก killer เลยครับจังหวะนี้ มาปะ ระเบิดแฟลช เข้าตู้คาบต่อ อันนี้หนึ่งที อ้าวเปิดตู้ปุ๊บเตรียมตัวน้องสามสองหนึ่งแทงหลัง ระเบิดแฟลช เลือดเดือดเข้าตุย งงตอนนี้คิดเรื่องงงหงิงไปหนึ่งรอบเอาแล้ว combo เราครบแต่ว่าขาดระเบิดแฟลชไปหนึ่งลูกเพราะว่าเพื่อนขโมยอันนี้ไม่นับแล้วกัน แล้วผมไปเลยครับ จบคลิป ตัดจบเลยก็ได้ แต่วันนี้ผมฉีกผมไม่อยู่แล้ว โอเคแล้วเหมือน killer ก็จะทิ้งไงแล้วเครื่องปั่นไฟเหลือเพียงเครื่องเดียวเครื่องสุดท้าย บ้านเล็กไม่มีครับผมเดี๋ยวเรารีบปั่นแล้วเรารีบออกเลยอันนี้คือ คลิปผมจบละแค่นี้แหละ <laughs> ภาพที่ผมอยากได้คืออยากได้แค่นี้เลย โอเค killer เหมือนจะมาไล่ผมไงแล้วผมฉีกยาวครับปล่อยให้เพื่อนได้ปั่นไฟเครื่องเดียวเครื่องสุดท้ายขอร้องแหละใครก็ได้ปั่นไฟที แค่เครื่องเดียวเพื่อน พี่เชื่อใจในตัวน้องๆอยู่ ผมฉีกยาว โอ้โหบิงแมนซะด้วย เอาไว้อย่างไรเพื่อนๆก็ยังตั้งใจปั่นไฟกันอยู่ทุกคนยังมีโอกาส ยังมีโอกาสให้เราได้ออกประตูอยู่ได้เป็นคิงมาดึงสวย ขอบคุณครับ คิวพี่ทีครับน้องตอนนี้พี่ไม่ไหวแล้ว พี่รอเปิดประตูอย่างเดียวละเฮ้ย ไม่ค่อยดีเพื่อนเหมือนจะกลับมา โอ้ ใจเย็นเด้อพี่น้องเพื่อนจะเปิดประตูแล้วไปเอาคนเปิดประตูก่อน ไหนแล้วเปิดแฟลชที่ขโมยไปอะเพื่อน เฮ้ย ขานเข้าไม้ซีเจไป แล้วมาดิซีเจโชว์หน่อย โอเคพี่อยู่ในไม้ครับน้อง ได้ไปชิง ไหนๆก็เอาระเบิดแฟลชพี่ไปแล้ว เฮ้ยโมลีเลย โอเค ยอมก็ได้ถ้าจะโมลีทิ้ง โอเคครับเกมนี้ก็จบกันแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายเจอปืนครับผม